ครับ สำหรับวัตถุมงคลของ เมืองไทยเรานี้นะครับ เรียนรู้เท่าไหร่นะครับก็ ไม่รู้จบนะครับ ลองตามกันดูนะครับ นะ เออ เขาเอาไปทิ้งแล้วแล้วเขาก็ขาดเงิน เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้พอมีสตังค์เดี๋ยวเขาจะมาเอาใหม่
มันยั่วมาจากซื้อซื้อกันว่าพอกมาเหมือนกันเข้าใจป่ะ
อ๋อ เนี่ยเหรอ
เออพอกนะ ผมเลยเอาเอาเนี่ย
อ๋อ เอาแล้วอีกอันมันพอกน้อยใช่ไหม
พอกมาพอกมาเหมือนกัน
เหรอ เหรอ
ผมรู้ของเล่นแต่ผมเอาไปเล่นได้
เหรอ น่าจะของเล่นนั่นแหละ เนี่ยอันนี้เก็บไปนานแล้ว
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
<laughs> บอกตรงพวกนี้เพิ่งเพิ่งไปค้นมาไม่รู้เหมือนกัน เออ
ที่ว่า
พวกนี้
ไม่ใช่มหาสุรศักดิ์ เพราะเชือกไม่ใช่
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เชือกไม่ใช่เชือกไม่ใช่เชือกวัดแก้ว
เหรอ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้ ก็ก็ก็เอามาขายชิ้นละร้อยสองร้อยสามร้อย
กลัวหาย
แล้ว หายอะสามไม่พ่อยิดอ่ะ
ไม่รู้ที่
เอ้ยหลวงหลวงหลวงพ่ออะไรเลขสามอะ
เพราะอะไร
มันเออหลวงพ่ออะไรที่ดังหลวงแผนเนี่ย เนี่ยนะพ่อเนี่ยนะ
มันไม่มีในสารบบหรอก
ครับ เป็นไงทางนู้นเป็นไงบ้างฮะ แล้ว <laughs> มันเต็มอยากจะตั้งด้วยแต่มันเต็มแล้วก็หน้ารถเขาก็มา ตรงล็อกล็อกหน้ารถมันบังหมดเลย
อ่าคนนี้
เออ อ๋อ
ว่าไอ้คนที่เอามาให้อ่ะมันไปขุดก้นหลุมมาให้
ก็ก็หลุมที
ก้น่หลุมที่รับทำงาน ตามบ้านคนน่ะที่เขารื้อบ้านถอนบ้านน่ะ
เออ อ๋อคนแต่ก่อนเขาจะนะเขาจะลองก้นหลุม
เออนั่นแหละแล้วมันไปขุดมามันไปได้สมเด็จวัดคุ้มมา
ครับ
แล้วมันมาให้พี่ชายผม
ครับ
เออขายให้ไป คนขายก็ตายไปแล้วทุกวันเนี้ย
ครับ ที่ที่บ้านผมนะตรงตรงหัวเสาหัวจัวพ่อเขาบอกนะ เพราะว่าถ้ารื้อบ้านมาอะไรนี่ไปดูตรงหัวเสาอะหัวเสาหรือหัวจัว เขาไม่ได้บอกใครหรอกว่าพ่อเขาบอกไว้
ไม่ใช่ว่าบ้านอยู่ที่ไหนอะ
ไม่เอาเดี๋ยวไปรื้อบ้าน
ได้ซื้อได้รื้อเลย พ่อก็สั่งเสียไว้ก่อน
ปกติเขาตั้งอยู่นู่นแหละริมนู่นแหละ
ใช่ ตรงข้ามไอ้ต้นเนี่ยอ๋อไอ้นี่ก็เหมือนกันล่ะ
ครับ นะ อันนี้อันนี้ไม่มีคำว่ากรรมการนะ
อืม
ไม่มีอันนี้ไม่มีคำว่ากรรมการ อันนี้เขาถือว่าเป็นรุ่นสองนะ
อืม
แต่ก็ยังว่าแหละไม่น่าจะแท้ เออแววแท้ๆเล่นหนึ่งเทพก็ดีนะราคาดีนะ
ลาดลี
แต่ว่าของเล่นหนึ่งเทพต้องสวยนะครับ
สุพรรณ
อืมต้องสวย
จะไปขายงานประกวดที่ไหนมันก็ไปตรงนั้นเลยนะ
ใช่ คือเน้นๆคือต้องสวย เพราะว่าแท้อย่างเดียวสึกๆนะ ไม่ไม่ซื้อนะคนกรุงเทพอ่ะ คนเน้นสวย
เออ ซื้อซื้อเน้นสวยไง
เออเขาเน้นสวยเล่นที่กรุงเทพอ่ะ ถ้าสวยไปแล้วได้ตังค์แล้ว เพราะทา ถ้าตัวหนังสือโบราณจะเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่า แต่เขาก็เขาก็แกะดีนะ
แกะดีแกะสวยไง
เออแกะสวยเลยล่ะพอทาเนี่ย
แกะฝีมือพวกเนี้ย
จะ จะแท้เอาไว้สิ
นะแต่ก็
จะแท้เอาไว้สิ พอทาพะเนียงแตกนี่โอ้โหถ้าแท้นี่ หลัก
แต่แต่แต่เป็นเรื่องอะเนี่ย
เป็นเรื่องเลย
ลักลอบขโมยมา
ครับ เมื่อก่อนตำรวจเขาหาไม่ใช่
เขาเขาเรียกกลับคืนผมมีพวกเบญจรงค์เลยที่ผมเก็บกลับ
ครับครับที่เป็นสีสีนะ
น่าละ
นั่นแหละเออ
สีมันจะไม่เหมือนอย่างนี้อันนี้มันสีซีด
ไม่เหมือน แต่เนี่ยพิมพ์จะเป็นแบบนี้แหละเนี่ยวังหน้าอย่างเงี้ย
อ่า
สวยพิมพ์เขาใช้ได้ เออสีต้องจำบางทีก็เป็นประกายรุ้ง
คนจีนเนี่ยมันจะซื้อมาตั้งตามวัดอะไรพวกเนี้ย
ครับ ใช่
มันเอากลับไม่ได้ใช่ไหมมันหนัก
ครับ
สีเมืองจีน
ครับ
โอ้ผมมีนะอยู่อยู่หน้ารถนั่นนะ มีหลายพิมพ์
องค์ใหญ่ๆไหม
องค์เล็กองค์พระสมเด็จนี่นะองค์ใหญ่ก็มีผมไม่
เหรอ วันนี้หวยออกเนี่ยแหละครับใช่ไหม
เรือละห้าสิบวะ
ไหนไหนไหนมาดูดิองค์ไหน
คน แทงหวยกันหมด
โอ้ยวันนี้เล่นหวยรอแล้วยังไม่ได้ลงตะไบ
เมื่อวานไปเคลียร์ก่อนอากาศอะไรกันขายโอสิบบาทเดี๋ยวรอบานเลย
ที่ไหนสิบบาท
เนี่ยหาหาวันเลย
เหรอ
ที่อะไรนะแกะเออแกะ
อ๋อตะแกะรูปรองแล้วสิบบาทเลย
สิบบาท
โอ้โหไม่รู้
บานเลยเคลียร์บานเลย
เหรอ นั่นแหละต้องหกสิบอัพขึ้น
ยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ใช่เลยเด็กๆวัยรุ่นนี่จบ เล่นไม่ได้ <laughs> นี่เป็นกุไอ้นั่นเลยล่ะกุวัดมหาธาตุลพบุรีเลยล่ะเนี่ยพระลึกเลยเนี่ย เก่ากว่าพ่อไปแลบเดี๋ยวละมั้ง
ลงจากดำน้ำจากทะเลไป
<laughs> ดาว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 อาจจะไม่ใช่ก็ได้ดาวดาว นะนะ พิมพ์คอเบ็ดด้วย
คาบอะไรยังอยู่
ใช่เออ แต่ศึกแต่ว่ากะไรเขายังอยู่อะ ครับสำหรับวัตถุมงคลหรือว่าพระเครื่องของ เมืองไทยนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ